พี่น้องเห็นอีหยังนำข่อยบ่พี่น้องจ๋า อุปาด พี่น้องเห็ดผึ้งหวาน ปาด เห็ดผึ้งหวานพี่น้องจ๋า ออกมาเริ่มมาเทิมเลย เอ้ย อืม ปาด มาออกเพราะว่ามันสิบ่ออกอีก อืม เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง งามคักงามแน่จ้ะ บอกใกล้ๆหนทางนี่เนาะ อืม อืม ป๊าดพุ่นน่ะดอกนึงนะ เนี่ยพี่น้องดอกนึงนะ อืม เห็ดผึ้งหวานเพิ่นละมาลักออกอีก ก็บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องบองนี่นะ อืม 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 ใส่ได้อยู่พี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้ว มองอีกกันโอ้นี่ได้ดอกนึงนะ อุ้ย งาม ปิดหูเพิ่นไว้ก่อน โอ้ยงามอีแม่อีพ่อ โอ้ย ดอกเดียวก็กินบ่เบิดแล้วพี่น้องจ้าพุ่นนะ ดอกมาเริ่มมาเทิมโอ้นะดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ย ผึ้งหวาน มาพอตอนเพิ่นบาน บ่เป็นหยังบานก็กินได้ ยามอีกก้อนพี่น้องค่าพ่อ อืม อืมเบิ่งเห็ดอันนี้ <laughs> ถ่ายความสวยงามสู่เบิ่งพี่น้อง <laughs> บ่เก็บบ่กิน อืมเบิ่ง สีมันงามคักเนาะ <laughs> นั่นดอกนึงนะ สีสวยงามพี่น้อง ถ่ายความสวยงาม ได้หลายดอกเติบพี่น้องกินบ่เบิดเลยล่ะนี่หุ่น มาพอเพิ่นตอนเพิ่นอัน บานเนาะ นะ มาพอตอนเพิ่นบาน แต่ดอกเดียวนี่ก็แจงบ่เบิดแล้วพี่น้องนี่ อืม กระโพกกระโพอีพ่ออีแม่ <laughs> หาตื้มอีกพี่น้องมาค่าพ่อ นะพี่น้อง ได้เห็ดเพิ่งก็ได้เห็ดม่วง เห็ดม่วงตื้มกันพี่น้องเห็ดม่วง อื เห็ดม่วงจ้ะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ เห็ดม่วงเอ้ยเดี๋ยวมันเหยียบตั้งข้างนี่ก็แม่น จนว่าบานแล้วเนาะโอ้ย ฝนตกใส่ สีม่วงเพิ่นทั้งใดบ่สีม่วงออกเบิดละ อืม อืม โอ้ยเปื่อย ดอกนี้ งามนะ เห็ดม่วง ได้หลายเติบพี่น้องจ้า ตัดขา ได้เห็ดอันเพิงหวานโอ้ยเสียดายไปพ่อตอนเพิ่นแก่ เห็ดผึ้งหวาน ไปพ่อตอนเฒ่า <laughs> ได้เห็ดม่วง ได้หลายเติบพี่น้อง หาตื้มกัน เห็ดม่วงนี่ก็แกงแซ่บคือกันพี่น้อง เพิ่นถือฝนเพิ่นเลยเปื่อย ไม่เคยเข้ามาป่านี่ <laughs> หาเบิ่งเห็ดผึ้งหวานตื้มกันพี่น้องหันเห็ดม่วง เห็ดม่วงมันถือฝนจนเปื่อยแต่เสียดาย แซ่บดิเห็ดม่วงพี่น้องป้าย่างเบิ่งน้ำกันต่อพี่น้องค่ะพ่อ มึงเออ เห็ดขอนสนพี่น้องอื บานแล้วล่ะ แต่บานเขาสิเอา เห็ดขอนสน บานก็เอา อืม อืม มีแต่ดอกงามๆพี่น้องจ้า บ่ได้เป็นอันเป็นเงา อืม อืม โอ้โอ้หนามโอ้ย หมุนปลา มันหันเป็นหมุนไปเก็บเห็ดผึ่ง เก็บเห็ดผึ่งแล้วก็มาเก็บเอาเห็ด ขอนสนจักน้อยนะ อืม มีแต่ปลาหนาม โอ้ย น้ำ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  อืม สิบ่มีแล้วนะหั่น โอ้ย ได้ดอกนึง อืม โอ้ยเน่า ถ้าประดามันจะออกเป็นเงาเป็นเงาเป็นกอได้พี่น้อง อันนี้ มันไม่ได้ออกเป็นเงา อืม ก็งาม สวยงาม หุ่นอยู่ในป่าหุ่นน่ะที่ต้นน้ำ อืม นี่เงาหนึ่ง อืม มีแต่น้ำไม่อยากมุนเข้าไป อืม ข้อยจะเอาไปนึ่งจิ้มแจ่ว คุณพี่น้องจ้ะ อืมเห็นบ่พี่น้องอยู่ในในผม ในให้ แต่เพิ่นจะแก่แล้วเนาะตัดเอาแต่ดอกเพิ่นละมันนี่ อืมได้หลายเติบพี่น้องจ้ะอืม พุ่นนะ พุ่นแม่นหมดนี่ ไปเฮ็ดคอนสนน่ะ อืม อู้เป็นเงาเป็นเงาข้างในพุ่นก็มีพี่น้องบ่เข้าไปดอกหลายโพด หกฝนก็สิตกแล้วจ้ะ หลายเติบ เก็บเห็ดขอนสนพี่น้องออกอยู่ข้างบ้านข่อยนะ ออกคักออกเนี่ย <laughs> อยู่ข้างรั้วบ้านเลยพี่น้องจ้ะ <laughs> นี่นะ ข่อยมาแต่เก็บเห็ดผึ่งบัดนี้ข่อยก็เลย เลยลงมาเก็บเอาขึ้นไปพร้อมทั้งฝนกระตกพี่น้องจ้ะ มาตะเก็บเห็ดผึ่งหวาน ทำนี่แหละพอดีพี่น้อง อืม นะ เพราะเป็นจีนี่พี่น้องจ้าเพราะนั่งพอดีพอดี ว่าจะเอาไปอันลวกแช่แข็งไว้พี่น้อง ไปเก็บเห็ดผึ่งหวานมากก็ได้ หลายเติบอยู่ ทั้งฝนตกเนาะ มาเขาก็เรื่อยๆมาเก็บเอา คอนซุน ออกอยู่ข้างบ้านคักๆเด้นี่พี่น้องจ้ะอยู่ข้างเฮียนปีกายก็ออกพี่น้อง อืม ได้หลายเติบพุ่นนะ อืม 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 ปีกายก็ออก เก็บอยู่นี่ละปีกายนี่ก็เลย อุ้ยเป็นกอ อืม เก็บมือเดียวพี่น้องจ้ะ อืมพูนะ โอ้ยน้ำก็ย่อยใส่หัวบัดนี้ฝนตก อืม อันนี้มาออกอยู่ข้างบ้านสามปีเลยเพิ่นออกอยู่นี่ ออกซ้อนกันสามปีแล้วพี่น้องจ้า เสียงเขาจะมาเล่นดนตรีอยู่หน้าบ้านอยู่ในซอยนั่น อืม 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 เดี๋ยวอันถัดปล่อยไว้สองสามมื้อเขาย้านเพิ่นมาตัดหญ้าตัดหยังย้านเพิ่นคนเหยียบแหม อืม ก็เลยฟ้าวมาเก็บเอา อืม โอ้ได้หลายเติบพี่น้องพุ่นนะ อืม ได้หลายเติบนะ เอาบ่เบิดเด้นี่อืม เอ้าขอทิมกุญแจขอซิมสิได้แล้วมื้อนี้ กุญแจบ้านขออยู่สิได้บัดนี้ อืม กับมีด อ้าวเหี่ยไปเบิดแล้วฮะนี่ บอกลูกสาวลงมาถือซอยก็บ่ลงมา อืม ได้หลายเติบพี่น้องได้หลายเติบ กันไปตัดอันขาเพิ่นอยู่ทางบ้านดอกอื้อ ฝนตก อืม ปกติไปอันตัดขามันออกเขาก็สิไปลวกไว้พี่น้อง ลวกก็สิเอา แช่แข็งไว้จ้ะ อืม ทั้งเห็ดผึ้งเก็บมาก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเที่ยพี่น้องจ้ะหั่น ทั้งสิไปเฮ็ดเห็ดผึ้งพร้อม อืม ป๊าดมีแต่ขี้ดินอืม พอละอืมเหยียบก็เหยียบตัวเนาะบัดนี้ อืมได้หลายเติบพี่น้อง อืม มันออกตามมานี่แหละพี่น้อง ต้นสนเพิ่นอยู่นี่นะอืม ข้างหัวบ้านข่อยเลยล่ะจ้ะ <laughs> ได้หลายเติบจ้ะพี่น้องไปล้างก่อนเด้อบาดนี้